อีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้ว ครั้งแรกเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็ คงจะเป็นครั้งสุดท้ายอะค่ะที่ฉันจะทำอะไรแบบนี้
นี่คุณ การตรวจภายในเนี่ยมันไม่ได้น่าอายอะไรเลยนะ คุณมาหาหมอดีแล้ว
ค่ะ คุณหมอคะ แล้วผลตรวจจะออกเมื่อไหร่ล่ะคะ
ผลตรวจก็น่าจะออกประมาณอีกหนึ่งสัปดาห์ครับ
อ๋อ งั้นตอนนี้ฉันกลับได้แล้วใช่ไหมคะ
อืม แล้วเจอกันนะ
หมอบ้าอะไรป่าเถื่อนที่สุดเลย เจ็บก็เจ็บ
นั่งก่อนสิ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
อืม สวัสดี
คุณหมอคะ ผลตรวจของฉันเป็นยังไงบ้างคะ ใครโอนเงินมา
ผมเองอะ
คุณหมอรู้เลขบัญชีของฉันด้วยเหรอคะ
รู้สิ
เป็นไปไม่ได้อะ เพราะไม่มีใครรู้ นอกจาก
นอกจากคนนี้หรือเปล่า
พี่ป้อง
ไง ไม่เจอกันนานเลยนะ พี่ไม่คิดเลยนะว่าฟองจะยังเก็บความบริสุทธิ์เอาไว้ได้ เดี๋ยวก่อนสิ
มีอะไรอีกคะ
ผู้ชายที่ฟองบอกว่าดีกว่าพี่อะ เขาดูแลฟองได้แค่นี้อะ
พี่ป้องคะ พี่ป้องเอาเลขบัญชีมาค่ะ เดี๋ยวฟองโอนเงินคืนให้
ไม่ต้องหรอก เงินนั่นน่ะพี่ให้ เพราะพี่คิดว่าผู้ชายคนนั้นคงไม่มีปัญญา ไม่งั้นก็คงไม่ปล่อยให้ฟองต้องเป็นหนักขนาดนี้หรอก หรือว่า จริงๆแล้วผู้ชายคนนั้นมันไม่มีอยู่จริง ฟองครับพี่มาแล้ว
ทำไมถึงเข็นรถมา
อ๋อ พอดี โซ่มันหลุดอ่ะ
อ้าว แล้วแบบนี้จะกลับบ้านยังไงอะ
อ๋อไม่ไม่ต้องห่วงถึงโซ่มันจะหลุดอ่ะพี่ก็พาฟองกลับบ้านได้
ยังไง อย่าบอกนะว่าจะให้ฟองนั่งซ้อนเบาะหลังแล้วพี่ป้องจะเข็นไปเนี่ยนะ
อืมใช่
น่าเบื่อ
ฟอง ทำไมฟองพูดแบบนั้นน่ะ
ฟองเบื่อ เบื่อเบื่อจักรยานเน่าๆของพี่ป้องอะ
ฟอง
ฟองว่าเราเลิกกันเถอะ
ทำไมอะฟอง
ก็เพราะว่าพี่จนไง
ใช่ พี่ยอมรับว่า ตอนนี้พี่จน แต่ฟองรอพี่หน่อยได้ไหม ถ้าพี่เรียนจบเมื่อไหร่เนี่ยพี่จะไปเปิดคลินิกแล้วทีเนี้ย ไม่ว่าฟองอยากได้อะไรอะพี่ก็จะให้ฟองหมดเลยทุกอย่าง
ฟองไม่อยากรอแล้วอ่ะพี่ป้อง เพราะว่าฟองเจอคนใหม่ที่ดีกว่าพี่ป้อง ขอตัวก่อนนะ
นี่น้องเป็นใครขึ้นมาที่รถพี่ทำไมเนี่ย
พี่ช่วยพาหนูไปที่ไหนก็ได้ค่ะนะคะออกไปตอนนี้เลยค่ะนะคะไปเลยค่ะตอนนี้เลยค่ะ
เฮ้ย ฟอง ฟอง จริงๆแล้วฟองไม่ได้มีคนอื่น แต่เพราะว่าฟองป่วยเป็นมะเร็ง ฟองก็เลยมาบอกเลิกพี่ เพราะฟองคิดว่าฟองกลัวว่าฟองจะมาเป็นภาระของพี่ อย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ซะหน่อย ที่ฟองบอกเลิกพี่ป้องก็เพราะว่าฟองเจอคนที่ดีกว่า ไม่ใช่เป็นเพราะโรคที่ฟองเป็นอยู่ซะหน่อย
พี่ไม่เชื่อ ฟอง ฟองบอกความจริงพี่มาเถอะนะ พี่ขอร้องล่ะ
ความจริงน่ะเหรอ นี่ไงความจริงอะ พี่ป้องก็เห็นอยู่ว่าฟองเป็นอะไร ฟองจะอยู่บนโลกได้อีกนานเท่าไหร่ พี่ป้องจะมายุ่งกับฟองไปทำไมอีกอะ
ไม่เป็นไรนะฟอง ไม่ว่าฟองจะอยู่บนโลกนี้ได้อีกกี่วัน กี่เดือนหรือกี่ปีก็ตามนะ ฟองรู้ไว้นะว่า พี่จะอยู่ข้างๆฟองเสมอ ให้พี่ได้เป็นคนสุดท้ายที่ดูแลฟองเถอะนะ นะ ไม่เป็นไรนะ พี่จะดูแลฟองเอง